ครับ
ช่วงหน้าดูโศกนาฏกรรมรถตู้คันนี้ครับรถตู้คันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมตกร่องกลางถนนแล้วไปชนเอานะฮะ ไอ้ขอบทางถนนน่ะ
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตถึง11ศพครับ
โอ้โฮนี่ไง
เป็นโศกนาฏกรรมเลยอะ
ใช่ฮะ
สถาบันคุ้มครองเงินฝากรายงานสถิติเงินฝากช่วงปลายปี 2565 จำนวนผู้ฝากเติบโตขึ้น เดินหน้าสร้างความมั่นใจให้ผู้ฝากและประชาชน ผ่านสโลแกน สถาบันคุ้มครองเงินฝาก พร้อมคุ้มครองเคียงข้างคุณ พร้อมขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ 5 ปี กับการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม และการให้บริการทางการเงินรูปแบบใหม่ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล
เงินฝากเป็นหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะครับหรือการออม ซึ่งปัจจุบันเองก็มีการเปลี่ยนแปลงของเครื่องมือทางการเงินต่างๆค่อนข้างเยอะ การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบ่งตามอายุแบ่งตามพื้นที่ก็จะมีการดำเนินการเพิ่มเติมขึ้นเช่นกัน